สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของข้าวสวยเลยค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งจะหุงข้าวครั้งเดียวนะคะ สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันเลยค่ะ โดยที่ยังนุ่มและหอมอยู่นะคะ ให้เริ่มเลยค่ะ เริ่มจากที่เราหุงข้าวนี่แหละค่ะ ตามปกติของเราเลยนะคะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้เป็นข้าวหอมมะลินะคะ หุงเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ตอนนี้นะคะ หอมข้าวหอมมะลิมากๆเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือเก็บกันเลยนะคะ รอให้ข้าวเย็นก่อนนะคะ จากนั้นทำการตักใส่ถุงตามภาพนี้ได้เลยค่ะ ข้าวต้องเย็นก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ จากนั้นนะคะ ตัวช่วยของเราก็คือแผ่นฟอยล์กับกล่องสูญญากาศนั่นเองค่ะ ใส่แผ่นฟอยล์นะคะ ลงไปในกล่องสูญญากาศได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำข้าวหอมมะลิของเรานี่แหละค่ะ ที่เย็นแล้วนะคะ ใส่ลงไปในกล่องอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากใส่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ให้หาแผ่นฟอยล์อีกแผ่นหนึ่งค่ะ ปิดทับด้านบนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูนะคะ ปิดทับด้วยแผ่นฟอยล์แบบนี้เลยค่ะ แล้วปิดปากกล่องให้สนิทนะคะ นำไปแช่ที่ช่องฟิตได้เลยค่ะ ช่องแช่แข็งนี่แหละค่ะ เวลาที่เราจะทานนะคะ เราก็หยิบออกมาทีละถุงได้เลยค่ะ นำออกมาจากช่องแช่แข็งนะคะ นำมาที่อุณหภูมิปกติของห้องเนี่ยค่ะ พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ จนข้าวเขาคืนตัวค่ะ หลังจากข้าวคืนตัวนะคะ เราก็นำเข้าไมโครเวฟได้เลยค่ะ ใช้ที่ไฟกลางนะคะ ระยะเวลาในการเข้า สองถึงสาม นาทีค่ะ เพียงแค่นี้ก็มีข้าวสวยหอมๆไว้ทานแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ